สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ วันเสาร์ที่ เก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช้านี้แม่เพ็ญก็ได้พาน้องลีโอมา มหาวิทยาลัยกรุงเทพ วันนี้มาโครงการ BUCA Talent แม่เพ็ญก็เลยต้องรีบพาน้องลีโอมา เพราะว่ามีการลงทะเบียนตั้งแต่ แปดโมงถึง แปดโมงครึ่ง หน้าอาคาร เอ ห้า ถึง ห้าศูนย์หนึ่ง มหาวิทยาลัยกรุงเทพลงทะเบียนตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ตอนนี้มาถึงแล้วค่ะ ขึ้นตึกเรียบร้อย ช่วงระหว่างรอ แม่เพ็ญก็เหงาเหงา ก็เลยเดินไปที่โรงอาหารหาข้าวทาน ทานง่ายจริงๆเลยค่ะ อะไรก็ได้ก็ขอให้อิ่มท้อง เห็นแม่เพ็ญแล้วดูแล้วมีความสุข ฝากแม่แม่ เอฟ ซี น้องลีโอทุกท่าน อย่าลืมนะคะ เข้ามาให้กำลังใจน้องกันเยอะๆ สนุกแน่นอนค่ะ ด้วยความเป็นห่วงของแม่ แม่เพ็ญก็ได้โพสต์ข้อความว่า วันนี้อัดรายการดึกแล้วพรุ่งนี้เตรียมตัวหรือยังเหม่ง แล้วก็ใส่อีโมจิสู้ๆให้ลูกชายสองอัน เมื่อวานน้องลีโอมาอัดรายการไม่หมดนี่กลับบ้านดึก เช้ามาก็ต้องรีบไปมหาลัยกรุงเทพ เพราะว่ามางาน BUCA Talent ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ลูกชายต้องเหนื่อย แต่ก็ต้องมีความอดทน กำลังใจดีๆที่แม่มีให้กันเสมอ รับรองได้ลูกชายไม่มีเหนื่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่า BUCA Talent สิบสอง One Day Camp มีความสนุกรออยู่เพียบ แล้วเจอกันนะคะแม่ๆที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ มากันเยอะๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันต่อไป สำหรับคลิปนี้แอนก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแม่เพ็ญแม่น้องลีโอ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ